พี่ลงมาอยากกินหน่อไม้พี่เดินมานี่ นี่หน่อไม้พอดีพี่ เจอหน่อไม้ข้างทางหน่อไม้ขายยังไงครับป้า
โลละยี่สิบจ้ะ
โลละยี่สิบ
จ้า
เราเอายังไงอะบี
เอาเอาแบบเอาแบบสดเอาแบบนี้
เอาแบบนี้ครับป้า
แบบนี้โลสามห้าแต่วันวันนี้ต้มมันไม่ค่อยจืดอะหนู
โลสามห้า ขายดีไหมครับช่วงนี้ ขายได้อยู่หรอครับเนี่ยมีคนเข้ามาไหม เนาะ
ก็ขายมานานไง
อ๋อมีลูกค้าประจำ
ข้าวประจำ
เอาผมอุดหนุนป้า
แต่ นี้ค่อนข้างเงียบมาก
โควิดใช่ไหมครับ
ใช่
เนี่ยผมอุดหนุนป้าอ่ะ อุดหนุนเอาหมดเนี่ยป้า
วันนี้นะ
อ่าเอาหมดเนี่ยชั่งเลย
ช่างก่อนเนาะ
จะเอาไปซุป มันน่ากินนะ
ใส่ของกูลอยเนี่ย สองร้อยหนึ่งกระปุกเล็กสี่สิบบาท
อันนี้ร้อยเดิมเหลือแค่นี้เหรอครับ
จ้า จ้าเหลือแค่นี้จ้า
เอาหมดเนี่ย <laughs> คุณป้าชื่ออะไร ป้าชื่ออะไร
ชื่อจุ๋ม
<laughs> อ๋อป้าจุ๋มนะครับนะ
จ้า
วันนี้มาอุดหนุนป้าจุ๋มนะครับ มี เอฟ ซี ติดตามนะ ป้าอุดหนุนของแบบ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว แล้วมาใส่ถุงด้วย
เป็นเบอร์นี้จ้า
อ๋อเบอร์ เบอร์
จ้า
เบอร์ใหญ่ก็ได้ป้าจุ๋ม
ใหญ่ใส่สองกระปุกได้ทำไมใหญ่
แต่ช่วงนี้ก็เงียบๆใช่ไหมป้า
ใช่เงียบมากเลยทุกทีนะ
ป้าอยู่คนเดียวเหรอ
แฟนอยู่ข้างบ้านเนี่ย
อ๋อ
เงียบธรรมดา
อืม นี่กระปุกละ ละร้อยใช่ไหมป้าจบ
จ้า
นี่กระปุกละร้อยนะครับนี่
จ้า
เอาไว้ฝากคนที่บ้าน แต่หน่อไม้น่าทานมากนะพี่เนาะ
เออไป กินจิ้มน้ำพริกอ่ะ
หน่อไม้น่าทานมากเลยอ่ะ กระปุกละร้อย เท่าไหร่ครับป้าจม
ละร้อยเหรอ
หมดเนี่ย
สี่อ๋อเล็กด้วยใช่ไหม
ใช่
เล็กด้วยเล็กสี่ สี่สี่สิบหก อันนี้ร้อยหกสิบ
อันนี้ก็เอาไปปอกไม่เอา อันนี้ให้ป้าจุ๋มขาย
เออไม่เป็นไร
ครับ
ไม่ไม่ต้องขายแต่อันนั้นอาจจะบอกว่ามันมันยังไม่ค่อยจืดดีหนู
อ๋อต้องกินเอาไว้สัก
บอกตามตรง ไม่ใช่ต้องเอาไปต้มใหม่
อ๋อได้ครับไม่เป็นไร
เออเพราะว่าบอกตามตรงเพราะบางวันจืดเมื่อวานนี้พลาดพลาดไปหน่อยต้องไวไปหน่อย
เออ ครับ
อันนั้นสี่กระปุกก็สี่ร้อยอันนี้สองร้อยสิบบาทที่สองร้อยนะ
ครับ
ลดให้เพราะมันขาดหกโล
เท่าไหร่ป้าจุ๋ม
สี่หก
เข้ามานี่เข้ามาใกล้ๆ
นี่หกร้อยละสี่สี่สิบสี่สี่หกร้อยหกสิบหกร้อย หกร้อยเจ็ดร้อยหกสิบบาท
เจ็ดร้อยหกสิบ อ่ะ ป้าจุ๋มวันหนึ่งขายได้เท่าไหร่
วันหนึ่งเหรอตอนนี้ก็ได้อยู่ไม่ไม่เท่าไหร่ร้อยหรอก
อ่าเป็นเป็นกำลังใจให้ป้าจุ๋มนะ
ฮะ
ไม่ต้องทอน
เดี๋ยวไปเปล่าอันนี้ใครอ่ะ
อ้าว ให้ป้าจุ๋มไง
เดี๋ยวก่อน
สู้ๆ ผมอ่ะชอบช่วยเหลือคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็มี เอฟ ซี ติดตาม
แล้วบอกก่อนว่าเป็นใคร
ก็ เป็น เป็นคนธรรมดานี่แหละป้าจุ๋ม
ไม่หรอก ต้องเป็นอะไรแน่ๆเลย
ใช่ เป็นคนธรรมดา
ใช่ไหมหนู
ใช่
ค่ะ
เนี่ย
ขอบคุณค่ะก่อน
มาอุดหนุนป้าจุ๋มจะได้มีแรงกำลังใจในการทำงาน
หนูบอก อะไรนะคะใครเผื่อ
ดิวชื่อดิวชื่อคุณดิวเนี่ย
เจอเจอ น้องพอน้องเสื้อดิวน้องเขาชอบทำบุญค่ะป้าน้องเขาชอบทำบุญเผื่อเจอที่ไหน
ใช่
ขับรถมาพอดี
จะได้ มางาน
น้องก็เลยอุ้ยแม่อยากกินหน่อไม้ก็เลยได้แวะ
อยากกินหน่อไม้ก็เลยแบบทิ้งตามพอดีก็เลยได้
ใช่
บนรถมา
ของเราไม่ไม่ไม่ต้องต้มลงนะล้างแกงนี่เลยขอบคุณ
ได้ครับ
ค่ะ
เออ ได้ไปกินหนมอ่ะเอาไปกินหนมอ่ะพี่ให้ไปกินหนมด้วยอ่ะ
ขอบคุณค่ะพี่สวยไหม
กินชื่ออะไรครับนี่
บอกนี่คืออะไรคืออะไรคะ ข้าวขาว
พี่เจ้าขานี่เลยนะครับวันนี้ก็มาอุดหนุนป้าจุ๋มนะครับ
ให้เยอะเลย
สู้ๆนะป้าจุ๋มช่วงนี้
ขอบคุณนะจ๊ะ
<laughs>
อ๋อชื่อดิว
ใช่ครับชื่อดิว
ขอให้เจริญเจริญนะโอ
ขอบคุณครั้
ย
บอวยพรหน่อยป้า
จ้าให้รวยๆยิ่งขึ้นไปแล้วกันชอบทำบุญชอบช่วยคนเนี่ยโอ้ให้เยอะเกินอ่ะ
ใช้ได้นานนะเนี่ยป้าจุ๋มใช่ไหมได้ค่าน้ำค่าไฟด้วยเนี่ย
จ้า
สู้ๆเพราะช่วงนี้มันเงียบไง
เงียบมาก
ก็เป็นกำลังใจให้ป้าด้วย
ขอบคุณมาก
ไปแล้วนะ
ๆขอให้หนูร่ำรวยร่ำรวย